คุณสัตย์คุณผู้ชมครับวันนี้ผมนะครับตามมากับพี่แจ๋และพี่ติ๊ดชาวบ้านในตำบลเชิงเนินจังหวัดระยองครับวันนี้ครับพี่ทั้งสองคนเขาจะพาผมมาหาเก็บ แขนงสับปะรดซึ่งจะเอาไปทำอาหารพื้นบ้านที่ปัจจุบันนี้คนระยองเนี่ยเขาก็ไม่รู้จักและหาคนทำเป็นยากแล้วนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูครับ มีบ้างไหมพี่
วันนี้ผมจะตามชาวบ้านหนองบัวในตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองระยองไปหาตัดแขนงสับปะรดเพื่อเอากลับไปทำอาหารพื้นบ้าน นั่นก็คือแกงป่าเป็ดใส่แขนงสับปะรด ซึ่งคนที่นี่เขาทำกินกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เป็นอาหารเฉพาะถิ่นของคนระยองนี่เองครับ พี่ติ๊ดและพี่แจ๋พาผมเดินหาตัดแขนงสับปะรดโดยเราจะเลือกแขนงที่แตกหน่อออกมาจากลำต้นแบบนี้ครับ วิธีก็ไม่ยุ่งยากใช้มีดตัดใบออกให้หมดเสียก่อนจากนั้นใช้มือหักแขนงออกมาหรือจะใช้มีดตัดให้ติดโคนต้นก็ได้ครับ
มันแตกออกมาจากต้นใหญ่มันอะ
อ๋อมันแตกหน่อออกมางี้เหรอพี่
ใช่เขาเรียกแขนงไงเขาถึงเรียกแขนง
แล้วอายุอ่ะเราจำเป็นอะไรยังไงไหมว่ามันต้องอายุกี่วันกี่เดือนหรือไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นก็ดูให้มันพอใช้ได้ต้นมันใหญ่อะไรเงี้ย พอใช้ได้
แล้ววิธีการทำไมผมเห็นพอพี่ไปดูเห็นแขนงพี่ต้องตัดใบเลยมันก่อนแล้วค่อยมา
ก็เดี๋ยวใบมันทิ่มมือไงมันมีหนามแหลมๆอ่ะ
ส่วนอาหารพื้นบ้านวันนี้พี่ยาดแม่ครัวมือดีแห่งบ้านหนองบัวจะแสดงฝีมือให้ผมได้ลองชิมครับ เริ่มจากหั่นแขนงสับปะรดเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำตำเครื่องพริกแกงครับจะมีตะไคร้ผิวมะกรูดกระเทียมไพรกะปิผักชีไร่พริกขี้หนูสดและข้าวสารจากนั้นให้ตั้งกระทะ ใส่เป็ดที่หั่นเอาไว้ลงไปในกระทะเติมน้ำเล็กน้อยรวนต่อไปจนสุกใส่เครื่องพริกแกงครับจากนั้นให้ใส่แขนงที่หั่นไว้ปรุงรสด้วยน้ำปลาก่อนจะฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปปิดท้ายครับ
เอาเป็ดไปซื้อเป็ดมาเอามาแล่ แล้วก็หั่นเสร็จแล้วก็ไปซื้อเอาแขนง
แล่เนี่ยแล่คือนี่เราเอาแต่เนื้อ
แล่เอาแต่เนื้อ
อ๋อ
กระดูกไม่เอาแล้วก็หั่นแขนง
ปึ๊บ
แช่น้ำเกลือหั่นชิ้นชิ้นชิ้นเป็นฝอยแบบดอกไม้
เป็นชิ้นฝอยๆ
แล้วก็เสร็จแล้วก็ แช่ไว้พักหนึ่งแล้วก็ไป
แล้วก็เอามา ตำพริกเนาะ
ตำน้ำพริก
น้ำพริกเสร็จพอเราได้พริกแกงแล้ว
เสร็จ แล้วก็เอาเป็ดลงไปใส่กระทะ
อ๋อตั้งไฟแล้วเอาเป็ดลงไปรวน
ให้สุกแล้วก็ใส่พริก
ใส่พริกแกง
แกงผัดให้แห้งให้หอมแล้วก็
แล้วในนั้นน่ะเราต้องใส่เป็นกะทิหรือน้ำหรืออะไรไหมหรือเราผัดกันแค่นั้นเลยพี่
ใส่น้ำหน่อยนึง
ใส่น้ำหน่อยนึง
น้ำเปล่า
ตอนที่เรา
รวน
รวนเป็ดใช่ไหม
ใช่
แล้วยังไงพอเราทำเสร็จแล้ว
แล้วก็ผัดเสร็จแล้วก็ใส่แขนง
แขนง
ผัดแขนงแล้วก็ใส่ น้ำปลา
ปรุงรสด้วยน้ำปลา
ปรุงรสด้วยน้ำปลา
แขนงนี่เราต้องไอ้นี่ไหมพี่แขนงนี่มันต้องนานไหมกว่าจะสุกหรือว่าอะไรยังไงแล้วเรา
มันก็ไม่นานนะพี่แป๊บเดียว เคี่ยวไปแป๊บเดียวมันก็ยุ่ยแล้วกรอบ
คนเฒ่าคนแก่ที่นี่เล่าว่าในสมัยก่อน คนที่นี่เขาทำสวนสับปะรดกันมาก มีการประยุกต์เอาแขนงหรือยอดอ่อนสับปะรดไปปรุงอาหารกับพืชผักสวนครัวที่มีอยู่ โดยเฉพาะแกงป่าเป็ดใส่แขนงสับปะรด เป็นอาหารเฉพาะถิ่นที่ไม่เคยเห็นที่อื่น หรือจังหวัดใกล้เคียงเลยครับ
คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่บ้านหนองบัว ซึ่งวันนี้เนี่ย เขา นำเสนออาหารพื้นบ้านดั้งเดิมของคนพื้นถิ่นที่ระยองนี่นะครับ วันนี้เมนูของเราก็คือ แกงป่าเป็ดใส่แขนงสับปะรด ซึ่งลักษณะตัวของแกงเนี่ยครับจะเป็นน้ำแบบน้ำขลุกขลิกเหมือนแกงเผ็ดแกงป่าทั่วๆไปที่เราเห็นนี่แหละครับ รสชาติจะ เผ็ดเค็มนำ แล้วก็จะมีรสชาติแบบออกหวานปลาแรมปลาแรมของตัวแขนงสับปะรดซึ่งแขนงสับปะรดเนี่ยครับหน้าตาจะคล้ายๆพวกยอดมะพร้าวอ่อนหรือ เป็นสมุนไพรพวกกระวานพวกเล่วอะไรแบบนี้ แต่ที่นี่เนี่ย ที่สอบถามชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาบอกมาว่าเขาก็ไปไหนมาไหนอยู่ในละแวกนี้นะภาคตะวันออกตราดจันทร์ระยองชลบุรีใน3จังหวัดนี้เขาไม่เคยเห็นเขาบอกซึ่งก็เป็นอาหารพื้นบ้าน เดิมๆจริงๆของคนที่นี่ถ้าคุณผู้ชมอยากลองอย่างผมต้องมาที่นี่ครับ บ้านหนองบัวตำบลเชิงเนินกลางเมืองระยองนี่เองครับ